ยินดีต้อนรับน้องๆ หนูๆ น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันเหมือนเดิมเลย ก็ตอนนี้ทำไม skin เรามันยังไม่ดาวน์โหลดอีก เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง skin โอเค skin กลับไปเหมือนเดิมว่าตอนนี้ ตอนนี้ก็ Minecraft ได้เปิดเวอร์ชันใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ เออหากผมบอกไปผมขออภัยทุกคนพอดีว่าตรงนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะ นะ เออ ครั้งนี้ผมก็ได้ mod มาใหม่อะฮะ อ่ะ mod ตรงนี้เลยอันนี้แล้วทุกคนนี่ อันนี้ก็คือเป็น mod ของ Minecraft ของเวอร์ชั่นเก่าผมก็ไปได้ดาวน์โหลดมานะฮะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าผมอะผมเป็นคนที่แบบ พอเห็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วมันดูแบบไม่ค่อยน่าเล่นอะมันแบบว่าภาพมันเหมือนจริงเกินไปเนาะทุกคนคงเข้าใจใช่ไหมผมก็เลย ผมก็เลยไปหาในพวกเฟิร์ฟเฟิร์ฟของ Minecraft อันอื่นมาที่ผมได้เล่นในเอ่อพวก Minecraft เกาะลอยฟ้าชีวิตรอดอะเอออันนั้นแหละ ผมก็ไปเลื่อนหามาก็เจอเฟิร์ฟนี้เลยครับ เป็นเฟิร์ฟ Minecraft ในเวอร์ชั่นเก่านะครับ หรือว่าเป็นบล็อกเป็นบล็อกกงบล็อกเก่าอะไรอย่างงี้เนาะให้มันให้เหมือนเรากำลังเล่นอยู่ในเวอร์ชั่นเก่าอะแต่ว่า แต่ไอพวกไอเทมมาใหม่หรือว่าเป็นบล็อกมาใหม่ มันจะไม่มันจะไม่สามารถทำอะไรได้มันได้นะอ่ะโอเคงั้น ผมขอใช้บล็อกนี้แล้วกันนะครับอ่าอ่าโอเคกำลังดาวน์โหลดขอดาวน์โหลดก่อนเด้อเริ่มได้เลยชูแวบมาแล้วจ้า นี่ฮะ เป็นประตูสมัยก่อนแล้วก็นี่บล็อกแบบนี้คิดถึงมากไหนเราเดินฟ้าแล้วอู้นี่แหละครับ Minecraft ของจริงมันต้องแบบนี้ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆมาก แล้วฝั่งนี้ล่ะ นี่โต๊ะสมุดโอ้ยคิดถึงอ่ะดูดิ นี่โอ้โหอย่างกับเราอยู่ในเวอร์ชันหนึ่งจุด หนึ่งจุดสิบสิบสี่เลยเนี่ย โอเคผมจะบอกให้นะครับว่าห้องนี้รู้ไหมห้องนี้เป็นห้องอะไร ห้องนี้เป็นห้องวิจัยของผมเอง หรือห้องเป็นห้องปรุงยาผมก็จะมาทำ challenge เกี่ยวกับเรื่องการปรุงยาให้น้องๆรู้กันนะครับว่าปรุงว่าวิธีการปรุงยาต้องปรุงแบบไหน ผมก็จะสอนทุกคนน้องๆกันเลย แล้วก็ผมก็ได้ปลูกเมล็ดอันนี้ไว้ด้วยข้างๆไว้ด้วยนะครับผมตามจริงอ่ะตามจริงห้องนี้ผมกะว่าจะเป็นห้องเก็บเห็ดนะ แต่ว่าห้องเก็บเห็ดผมได้เปลี่ยนไว้แล้วครับ เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้แทนนี่เป็นเราต้องเปิดแฝงนิดๆหน่อยๆนะอย่าอย่าไปติดแฝงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดมันจะไม่เกิดนะครับ โอ้โหฟักทองคิดถึงมากแล้วดูบล็อกดิ นี่นี่แหละคือบล็อกเวอร์ชันเก่า เจ้าแมวกาฟิลก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิม ส่วนผู้วิลเลจเจอร์ก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าโอ้โห คิดถึงมากแล้วก็เตียงล่ะ นี่เตียงก็เหมือนเตียงสมัยก่อนเลย อ่าคือแบบคิดถึงมาก ซึ่งโอเค น้องๆอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวพี่โยทำไมต้องเอาไม้มากันตรงนี้นะเพราะว่า อาทิตย์ก่อนเกิดปัญหาอย่างหนึ่งเจ้า น้องแมวกาฟิล มันหนีออกจากบ้านเราไปเลย ผมก็เลยรีบไปไล่จับมาเลย เอ้ยก็เลยแบบเออกั้นทางประตูแล้วกันแมวจะได้ไม่ออก นี่โอ้โห คิดถึงมาก ทุกคนดูโต๊ะ craft บีดีโต๊ะ craft แบบนี่ฮะ มีโต๊ะ craft แบบรุ่นดั้งเดิม แล้วก็ เออเตาเผาก็เหมือนเดิมเลย คิดถึงมากทุกคนดู item ของสิ ก็เป็นเวอร์ชั่นเก่า แล้วก็รวมถึง ดาบของเราด้วย แล้วก็ส่วนพวกวิลเลเจอร์ก็ไม่ได้เปลี่ยนไป นี่ฮะ บล็อกไม้แบบเนี้ย ผมชอบที่สุดแล้วนี่ เป็นบล็อกแบบนี้เลย เป็นฝีอย่างนี้ รูปร่างแบบนี้ ไหนเดินดูข้างนอกหน่อยสิ นี่ต้นไม้ก็เหมือนเดิม โอ้โห แอปเปิลก็ยังหยิบเป็นอย่างนี้เลย เป็นเวอร์ชันเดิม แล้วก็กระบองเพชรเราก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิม ส่วน ส่วน sugar cane เรา sugar cane เราเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่ไหม พอดีผมจำไม่ได้อะไม่ไม่ค่อยมอง เดี๋ยวเราลองเก็บมาสิอ่า นี่เวอร์ชันเดิม คือคิดถึงมาก คิดถึงมาก แล้วเราไปดูข้าวปรุงยาหน่อยสิ นี่นี่คือนาเรา มีอะไรไหม อันนี้เป็นฟาร์มแครอท อ๋อ ฟาร์มแครอทเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ฟาร์มมัน กับ ฟาร์มอะไรไม่รู้เม็ดแดงๆ คือลืมชื่อแล้ว แล้วพวกฝัดอะ พวกฝัดมันได้เปลี่ยนไหม หรือว่ามันไม่ได้เปลี่ยน เฮ้ย เหมือนว่าไก่ยังเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันดั้งเดิม โอเค หมูก็ยังเป็นเวอร์ชันดั้งเดิม โอ้ ขาดแค่อย่างเดียวคือวิลเลเจอร์ไม่ใช่เวอร์ชันดั้งเดิม แกะก็ ก็ยังดูเหมือนเดิมเลยแกะ แกะยังเหมือนเดิมแล้วเจ้าวัวล่ะ อ่ะ ผมมองใกล้ๆแล้ววัวมันเริ่มเปลี่ยนไปวัวมันเริ่มเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดิมแล้ว เจ๋งอ่ะ แต่ว่ามันมีบางส่วน มันไม่ได้เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดิม อย่างเช่นอะอย่างเช่นต้นซากุระมันก็ไม่ได้เป็นเวอร์ชันเดิม เพราะว่ามันไม่ได้เข้ามาใน map ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ นะครับ อ่า แต่ของทั้งหมดพวกนี้ก็เป็นเวอร์ชันเดิมไปหมดแล้ว แล้วพวกเสื้อเกราะเราล่ะเนี่ยดูสิ นี่นี่แหละเสื้อเกราะเรามันต้องแบบนี้ ว้าว นี่แหละบล็อกมรกตคิดถึงมาก นี่แหละครับบล็อกมรกต ไหนนะแกะดูสิเปิดเปิดดูเปิดดู นี่บล็อกแบบนี้แหละคือบล็อกมรกตของจริงนะครับ ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ คือจะไม่เปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นอันใหม่ จะใช้เวอร์ชั่นเก่าอันเดิมๆนี่แหละ คือชอบมาก ผมมาสอนเรื่องการวิธีการปรุงยาดีกว่าขี้เกียจพูดเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวคนดูจะหาว่าเสียเวลา โอเคฮะในกล่องนี้ก็จะมีเครื่องปรุงทั้งหมดเลยสำหรับในการปรุงยานะครับอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะมีแครอททองแล้วก็เออแป๊บนึงนะ แป๊บนึงผมลืมของขอไปเอาของแป๊บนึงโอ้ยให้ตายเถอะนะผมก็ผมก็แบบ คือยังไงดีอ่ะคือหาทองแล้วคือจะเอาทองเอามา craft กับให้เอามา craft แตงโมให้กลายเป็นแตงโมทองเพื่อที่เราจะทำยาไอ้นี่ยา เอช พี นะครับก็ทำก็อย่าเพิ่งทำดีกว่าเพราะว่าผมยังไม่มีทองเลยหาทองไม่เจอไม่น่าเอาทองไป craft เจ้า ไอ้นี่เลยแครอททองหมดเกลี้ยงเลยมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการปรุงยากันเลยเอาขวดน้ำยามาก่อนนี่ แล้วก็ต้อง craft มาเพิ่มด้วย craft ขวดน้ำยาน้ำยาน้ำยา ไอ้ทองทองนี่เอาไป craft เป็น ผงอันนี้คือเป็นผงไฟเพื่อให้น้ำยาให้น้ำยาปรุงมันสามารถทำงานได้อ่ะ จึ๊บสองอันเรียบร้อยแล้วก็ มาน้ำยาสามอันแล้วก็เอาอันนี้เราต้องปรุงไอ้เมล็ดไอ้เมล็ดสีแดงนี้ประจำนะครับผมเราต้อง ปรุงก่อนเป็นอันดับแรกอ่ะ เอาปรุงก่อนเลยแล้วก็รอเวลามันก่อน หรือว่าเราลายที่เหลือนี้ก็เอามาทำอีกตั้งหลายๆอันเลยอะ เพราะว่าเราต้องปรุงยาด้วยนี้ก่อน จึบจึบจึบอืม อ่ะเท่านี้จึบ โอเคน้ำตาล แล้วก็เอามาวางไว้เลยจึบนี่ แล้วก็รอสักพักหนึ่งว่าจะกลายเป็นน้ำยาอะไร อันนี้คือการเร่งเวลาไวสองเท่านั้นเราแค่ใช้ไอ้บล็อกอันนี้ฮะเป็น redstone สีทองก็คือไม่รู้ชื่อเลยพูดไปก่อน redstone สีทองนะ อันนี้คือแปดนาทีฮะที่เราได้เอามาผสมกับ redstone อันนี้คือนี่เร่งเวลาไวขึ้นแต่ว่าเวลามันจะช้าลงหน่อย ไหนเราลองให้มันเพิ่มเวลาได้ไหมเพิ่มเวลาไม่ได้ โอเคอันนี้คือการเร่งเวลาไวสองเท่านะฮะนะ เดี๋ยวผมขอลอง กินดูหน่อยแล้วกันนะ เรียบร้อย โอเคไหนลองดูสินี่โอ้โห ไวขึ้น นี่มันแบบ ไวมาก ไวเหมือนเดอะแฟลชเลยย่อ แครอทสีทอง จึ๊บอุ่นก่อนเลย อ่า นี่ฮะนี่ก็คือ ยาอันแสงสว่างทำให้เราทำให้เรามองเห็นที่มืดๆได้นะครับกะกะกะ นี่ฮะเราก็สามารถมองเห็นในที่แสงสว่างได้สุดยอด หากทุกคนคิดว่าเออมันไม่พอก็ ใช้ redstone เพื่อเพิ่มเวลาหรือว่าเอาสองเท่าก็ต้องใช้ redstone สีทองอันนี้นะครับอ่า ต่อไปน้ำยาต่อไปก็จะเป็นยาปรุงไฟนะครับผมเป็นยาไฟ เอ้ยยากันไฟปะโถเป็นยาปรุงไฟซะงั้นยากันไฟใช้เจ้านี่เลยนี่ใช้เจ้าตัวนี้ที่ผมถือไว้อยู่นะครับนี่ อันนี้เลยที่สำหรับอุ่นจึ๊บ นี่แล้วก็รอให้มันอุ่นเสร็จก่อน ที่ฟินนะคือยาปรุงไฟทำไมมันแบบทำไมมันเป็นสีแดง ฮะมันคืออะไร เกาะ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  อ่าเอ้า นี่มันไม่ใช่ยานี่มันไม่ใช่ยาปรุงไฟนี่ อ๋อยาปรุงไฟไปอีกแบบนึง อันนี้เป็นยาเพิ่ม damage เหรอ อ่าอันนี้คือเป็นยาเพิ่ม damage นะครับเพิ่ม damage ให้กับตัวเราครับหากผมบอกข้อมูลผมผมขอขออภัยทุกคนนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยอันนี้ไม่ใช่ยาปรุงไฟนะฮะยาปรุงไฟเป็นอีกแบบหนึ่งยาปรุงไฟก็จะใช้สลามกับเจ้าไฟอันนี้ก็กลายเป็นลูกอันนี้เลยเราจะหาได้เราก็หาได้จากในนรกนะครับที่เราต้องไปตีไอ้สลามไฟนะครับอันนี้นี่เป็นยาปรุงไฟเลยเป็นยาปรุงไฟชั้นดีเลยอันนี้ ได้มาแล้วนี่แหละคือ ยากันไฟไหนขอตัวทดลองหน่อยเกาะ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  เกาะเกาะอืมนี่แหละสัญลักษณ์แห่งไฟ แล้วก็พอเราจุดไฟปั๊บ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปไฟไม่ติดครับอ่า นี่แหละก็เรียบร้อยแล้วเอ้ย ถ้าเรามีน้ำยาอันนี้ เราก็เข้านรกได้ตามสบายเลยแต่ว่าเราต้องหาเจ้าฟลามไฟนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำยาปรุงสูตรนี้ตามจริงไอ้พวกหมูที่เราไปแลกของมามัน drop มาให้นะแต่ว่าไอ้เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ อะมันมัน drop ให้นะแต่ว่าพอมาเริ่มเวอร์ชันนี้มันไม่ drop ให้เลย โอเคก็เท่านี้แหละนะ นี่ฮะเป็นน้ำตาแก๊ส น้ำตาแก๊สนี่มันคือเป็นน้ำยาอะไรอ่ะ เนี่ยเราลอง ดูหน่อยฟิอ่ะเนี่ย โอเคมันกำลังทำให้อยู่มันเป็นยาอะไรอ่ะ เพราะว่าน้ำน้ำตาแก๊สมันค่อนข้างเก็บยากเพราะว่าเวลาเวลาผมยิงเสร็จปั๊บก็เดินหนีเลยจะไม่ค่อยเก็บ นะ อ่าได้แล้ว มันเป็นน้ำยาอะไรอันนี้ ขอลองดื่มดูหน่อยนะ ชิมหน่อยมีแค่ฝีผ้าวิเองอะ อ๋อน้ำยาฮิวเลือด อ๋อ ของดีนี่หว่า รออะไรอะของดีอะก็ อ้าวเร่งเวลาแป๊บนึง redstone redstone อยู่ไหน เราก็เอาไปใส่ไว้ในถังน้ำของเราได้อะ จึ๊บนี่กลายเป็นน้ำยาเลย จึ๊บ จึ๊บ นี่พอเราหิวเราก็เอามา ตักกินได้นะครับอ่ะคราวนี้ก็ ดีเลย อีกอันนึงเป็นน้ำยาที่เราจะสามารถช่วยวิลเลเจอร์ได้ เอาละเราก็ไปที่ตรงจุดเห็ดก่อน จึบผมนี่เหมือนแม่มดแล้วเนี่ย คือเก็บเห็ดแล้วเก็บอะไรมาทำปรุงยา อ่ะ ต้องการเห็ดสองอันนี้ สิ่งนี้เลย พอเราเป็นขยำบี้เสร็จปั๊บก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาไป นี่ ผสมกันเลย ให้กลายเป็นน้ำยาช่วย ช่วยวีเออซอมบี้วิลเลเจอร์ ผงที่เราไปสู้กับไปฆ่า creeper ที่มัน drop มาให้ก็เอาไฟไปต่อนะครับ พอเราปาไฟเจ้าซอมบี้วิลเลเจอร์ปั๊บ หลังจากนั้นก็ให้แอปเปิลทองให้ไวที่สุด พอให้ปั๊บพวกซอมบี้วิลเลเจอร์มันก็ค่อยๆหาย มันก็ค่อนข้างรอนานอยู่หน่อยนะ รอประมาณสัก สองสามนาทีอ่ะมันก็จะหายทันทีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องการขายของมันก็จะลดราคามากขึ้นเลยนะครับ อ่า เท่านี้แหละ ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรื่องการปรุงยาก็ผมก็ปรุงยาไม่หมดแล้วตอนนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยวันอย่างเป็นทางการแล้วผมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ หากคนดูอยากให้ผมเล่นต่อก็ผมก็เล่นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ พัฒนาบ้านเราไปเรื่อยจนกว่าเวอร์ชั่นใหม่จะออกมาแล้วก็เฟิร์มนี้ก็จะแบบจบเลย <laughs> ก็ไม่อยากจบหรอกนะ พอดีหาเครื่องปรุงเครื่องปรุงพวกนี้มันหายากมาก ด้านของไอเทมเราแถม ผมก็ตายบ่อยในนรกด้วย อ่าโอเค เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมค่อยไปหาดูวิธีการทำเครื่องปรุงต่อนะวัตถุดิบการทำยาผมก็ยังหาไม่ครบนะครับ ก็ไว้ค่อยหาใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับ อ่าโอเค หากใครอยากดูผมเล่นต่อ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งหมื่น sub ด้วยนะครับ อ่าโอเคฮะ ตอนนี้ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ